อ๋อม สกาวใจฟาดแรงลุงตู่แก้ปัญหาไม่ถูกจุด หลังผุดไอเดียสั่งใช้ที่ทหารปลูกผักชี จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับราคาพืชผลเกษตร โดยเฉพาะผักชีที่มีราคาแพง ถึงกิโลกรัมละ 400 บาทพลเอกประยุทธ์จึงสั่งการให้นำพื้นที่ของทหารมาปลูกผักชี เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ที่ต้องบริโภคพืชผักสวนครัวนำมาประกอบอาหาร ส่วนทางด้านของนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์เป็นอีกหนึ่งคนที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง และวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ได้แสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าว โดยได้มีการโพสต์รูปภาพที่มีการระบุข้อความว่า ให้ทหารมาปลูกผักชี ให้หน้าที่นี้เป็นของเกษตรกรดีกว่าไหมคะ เป็นไปตามกลไกของตลาดน่าจะดีกว่าไหม สิ่งที่ควรทำคือ แก้ปัญหาน้ำท่วม นั่นต้นเหตุปะ เกษตรกรจะได้กลับมาทำอาชีพเขา ให้ทหารที่กินเงินเดือนภาษีมาปลูก นี่ปลูกมาขายหรือปลูกมาแจกคะวอนผู้รู้อธิบายทีค่ะ นอกจากนี้อ๋อม สกาวใจยังได้มีการเขียนแคปชั่นว่า เพราะผักชีมันโรยหน้านี่เนาะ แต่ข้าวถูกมากนะจ๊ะ แก้ยังไง มือกำเคียวเกี่ยวข้าวแน่นเลยเนี่ย หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ